ที่ท่านกล่าวถึงว่า สมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาค่ะท่านอาจารย์
แค่นี้ค่ะเข้าใจเหรอ ดูสิคะไม่เข้าใจอะไรเลย แค่ผ่านพยัญชนะที่ว่าสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาก็คิดว่าเข้าใจ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ สมาธิระดับไหนทำให้เกิดปัญญาระดับไหน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำพูดเลย แค่ผ่านข้อความที่ว่าสมาธิทำให้เกิดปัญญา ปัญญาอะไร เดี๋ยวนี้มีปัญญาไหม ปัญญาขณะนี้รู้อะไร และสมาธิอะไรที่ทำให้เกิดปัญญาขณะนี้ เลื่อนลอยทั้งหมดค่ะ เพราะไม่เห็นความลึกซึ้งของคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มีความเข้าใจเลยว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นใคร พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ หนึ่งในสากลจักรวาล กี่จักรวาลก็ตามแต่ ไม่
ครับ ผมก็เอาแบบนี้ไปก่อนฮะเพราะว่า เราไม่มีเครื่องมือเราเครื่องมือแบบนี้ไปก่อน พี่น้องครับที่ท่านได้ยินตะกี้เนี่ยครับคือหักล้างพุทธพจน์ครับ อันนี้จริงๆอันเนี้ยผมเคยอธิบายแล้วสมา ที่ ลูกน้องคุณสุจินต์ยกขึ้นมาว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานั้นเป็นพุทธพจน์ครับ คุณสุจินต์บอกว่าสมาธิอะไรระดับไหนเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา เลื่อนลอยทั้งหมดค่ะพี่น้องลองฟังให้ดีนะครับวิธีการหักล้างพุทธพจน์ของเขา ก็คือทำคล้ายๆกับว่า เหมือนกับคล้ายๆไปว่าคนนั้นคนนี้จริงๆไม่ใช่ นี่คือคัดง้างกับองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงเลยครับ
ที่ท่านกล่าวถึงว่า สมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาค่ะท่านอาจารย์
แค่นี้ค่ะเข้าใจเหรอ ดูสิคะไม่เข้าใจอะไรเลย แค่ผ่านพยัญชนะที่ว่าสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาก็คิดว่าเข้าใจ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ สมาธิระดับไหนทำให้เกิดปัญญาระดับไหน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำพูดเลย แค่ผ่านข้อความที่ว่าสมาธิทำให้เกิดปัญญา ปัญญาอะไร เดี๋ยวนี้มีปัญญาไหม ปัญญาขณะนี้รู้อะไร และสมาธิอะไรที่ทำให้เกิดปัญญาขณะนี้ เลื่อนลอยทั้งหมดค่ะ เพราะไม่เห็นความลึกซึ้งของคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มีความเข้าใจเลยว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นใคร พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ หนึ่งในสากลจักรวาล กี่จักรวาลก็ตามแต่ ไม่
ครับเนื้อหามีดังนี้นะฮะ อันนี้หักหักล้างพุทธพจน์ยังไงนะครับฟังนะฮะ คุณ แว่น เขาบอกว่าท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจว่าถ้าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ต้องให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงเพราะฉะนั้นตรงตรงนะครับตรงกับที่ท่านกล่าวถึงว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานะคะ นี่คือพระพุทธศาสนาคือสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาหรือสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญานั่นแหละครับ แต่ถ้าคุณสุจินต์จะเป็นอบรมเจริญปัญญาครับ อบรมเจริญปัญญาไม่ใช่คำสอนศาสนาพุทธครับ สมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานี่พุทธพจน์ครับภิกษุได้แล้วซึ่งเอกคตาเจตสิกย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง นี่คือพุทธพจน์ครับ แล้วคุณสุจินต์บอกว่าแค่นี้เข้าใจเหรอคะดูสิครับไม่เข้าใจอะไรเลยแค่ผ่านพยัญชนะว่าสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญานี่เริ่มเถียงพระพุทธเจ้าแล้วครับ ก็คิดว่าเข้าใจไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะสมาธิระดับไหนทำให้เกิดปัญญาระดับไหนไม่มีคำอธิบายไม่มีคำพูดเลยจริงๆมันอธิบายจบอยู่ในคำว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาแล้วครับ ปัญญาอาศัยเหตุปัจจัยที่เรียกว่าเอกคตาเจตสิกหรือสมาธิ จึงจะเกิดปัญญาขึ้นมาได้ครับ ส่วนอบรมเจริญปัญญาไม่มีในทางพระพุทธศาสนาครับ อบรมเจริญปัญญาไม่ใช่เหตุปัจจัยให้เกิดปัญญาในทางพระพุทธศาสนา คุณสุจินต์จึงพยายามที่จะเอาคำว่าอบรมเจริญปัญญามาหักล้างกับคำว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาหรือ คำว่าภิกษุผู้ได้แล้วซึ่งเอกคตาเจตสิกย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง นี่คือพุทธพจน์ครับ นี่คือพุทธพจน์ครับ ผมพยายามที่จะอธิบายในพยายามที่จะค่อยๆไปทีละบทนะฮะเราไม่ไปเร็วจะไปให้เห็นจะจะว่าหักล้างพุทธพจน์อย่างไร พี่น้องครับ สมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานี่คือพุทธพจน์ครับ คุณผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะชมอาจารย์ของตัวเองคล้ายๆกับว่าอาจารย์ของตัวเองพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ท่านอาจารย์ข้าให้ความเข้าใจท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจว่า ถ้าเป็นคำของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยต้องให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงเพราะฉะนั้นก็ตรงกับที่ท่านกล่าวกล่าวถึงว่า ตรงกับที่พระพุทธเจ้ากล่าวถึงว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานะคะท่านอาจารย์ คุณสุจินต์สวนเลยค่ะแค่นี้เหรอ แค่นี้ค่ะเข้าใจเหรอดูสิคะไม่เข้าใจอะไรเลยแค่ผ่านพยัญชนะสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาก็คิดว่าเข้าใจไม่มีทางเป็นไปได้เลย เถียงพระพุทธเจ้าครับคุณฟังอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวผมให้ฟังอีกรอบ เขาเถียงพระพุทธเจ้ายังไงฮะ
ที่ท่านกล่าวถึงว่า สมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาค่ะท่านอาจารย์
แค่นี้ค่ะเข้าใจเหรอ ดูสิคะไม่เข้าใจอะไรเลย แค่ผ่านพยัญชนะที่ว่าสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาก็คิดว่าเข้าใจ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ สมาธิระดับไหนทำให้เกิดปัญญาระดับไหน ไม่มีคำอธิบายไม่มีคำพูดเลย แค่ผ่านข้อความที่ว่าสมาธิทำให้เกิดปัญญา ปัญญาอะไร เดี๋ยวนี้มีปัญญาไหม ปัญญาขณะนี้รู้อะไร และสมาธิอะไรที่ทำให้เกิดปัญญาขณะนี้ เลื่อนลอยทั้งหมดค่ะ เพราะไม่เห็นความลึกซึ้งของคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้มีความเข้าใจเลยว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นใคร
กับชัดนะครับ
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะหนึ่งในสากลจักรวาล กี่จักรวาลก็ตาม
นี่พุทธพจน์เขาบอกว่าเลื่อนลอยครับ สุจินต์บริหารวนเขตนั้น สิ่งที่นาง ยืนยันว่าปัญญาเกิด ปัญญาจะเกิดได้จากการอบรมเจริญปัญญานี่คือคำพูดคุณสุจินต์ <coughs> แต่ถ้าพุทธพจน์นั้นบอกว่าสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา นี่คือพุทธพจน์ พี่น้องครับคุณไปตามหน่อยคำว่าอบรมเจริญปัญญาในคำสอนศาสนาอะไร คุณไปตามหน่อย ตามไม่ยากครับ ผมอยากจะบอกว่าอบรมเจริญปัญญานี่ตามไม่ยากเก็บไว้ในหทัยนี่ก็ตามไม่ยากครับ เขาหักล้างพุทธพจน์เนี่ยหักล้างสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา แล้วปัญญาของคุณสุจินต์เกิดได้จากการอบรมเจริญปัญญา คุณไปตามซิว่าคำว่าอบรมปัญญาหรือว่าเข้าใจเนี่ย คำสอนศาสนาอะไร ถ้าศาสนาพุทธนั้นอยู่ในเนี้ยมันจะมีคำที่หักล้างพุทธพจน์อยู่ <coughs> แค่ประโยคสั้นๆนะครับมีคำหักล้างพุทธพจน์อยู่เยอะเลย ท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจคำว่าความเข้าใจตรงเนี้ยหักล้างพุทธพจน์ครับ นี่ไม่ใช่เป้าหมายศาสนาพุทธแค่นี้เข้าใจเหรอตรงนี้ครับหักล้างพุทธพจน์ไม่เข้าใจอะไรเลยเพราะพระองค์ไม่ได้ตัดเรื่องนี้ ไม่ได้ตัดเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจเพราะว่าคุณสมบัติ เห็นธรรมก็เป็นคุณสมบัติ เป็นคุณวิเศษ มรรคแปดอะ มรรคแปดไม่ใช่เรื่องของตาเห็นหรอกครับมรรคแปดเป็นคุณวิเศษ ในการที่เขาเรียกว่าอยู่ในศีลกินในธรรมนะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้คุณฟังยังไง หลักง่ายๆคุณไปอ่านสังฆาทิสูตรนะ <coughs> คำว่าเห็นเนี่ยแต่ว่าตาตากับรูปที่มันเชื่อมกันเนี่ย ตรงเนี้ยศาสนาพุทธเรียกว่าอายตนะหรือเชื่อมบาลีไวยากรณ์ใช้คำว่าอายตนะแต่ภาษาไทยคือเชื่อม ตารูป สมมุติเนี่ยรูปสาวสวยเลยตามองเห็นเนี่ยตรงที่เราบอกว่ามองเนี่ยมองเห็นรูปเนี่ยตรงเนี้ยครับ บาลีไวยากรณ์หรือภาษาพระพุทธเรียกว่าเชื่อม ตาเชื่อมกับรูปครับ อายตนะคือเชื่อม ส่วนเห็นคือสังฆาทิสูตรเจ็ดประการ อยู่ในนั้นอ่ะ กรณีอยู่ในคลิปเนี่ยคำว่าคำว่าคำพูดสั้นๆนะครับ มันมีการหักล้างพุทธพจน์และที่สำคัญยังใช้คำว่าเลื่อนลอยทั้งหมด คำว่าเลื่อนลอยทั้งหมดนี่หนักนะครับหนักนะครับ ท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอายกคำนี้ไปให้นะครับ สากลจักรวาลนี่ผมตัดออกมาสั้นๆเลยนะ ให้ท่านฟังคัดลอก ตรงเนี้ยครับมีคำว่าเข้าใจเนี่ย คุณไปตามที่ว่าคำว่าเข้าใจคือเป้าหมายศาสนาอะไร แล้วอบรมเจริญปัญญาคือคำสอนศาสนาอะไร เข้าใจกับอบรมเจริญปัญญาอยู่ในวรรคเดียวนะครับเขาแอบสอนคำสอนศาสนาอื่น อยู่ในคำสอนอยู่ในอยู่ในวรรคเดียวเนี่ยอยู่ในวรรคเดียวเลยหักล้างพุทธพจน์แล้วแอบสอนคำว่าเข้าใจ พระพุทธองค์ตรัส เป้าหมายในทางพระพุทธศาสนาเป็นบาลีเวกรว่าอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติเป็นไปเพื่อเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ดีรู้ยิ่งเพื่อความดับ สั้นๆครับสั้นๆผมไม่พูดยาว ให้ท่านฟังให้จบแล้วทบทวนสิ่งที่ผมนำเสนอ ว่าเขาหักล้างพุทธพจน์หรือไม่เหตุสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานี่พุทธพจน์กับ ถ้า ถ้าท่านยังสงสัยว่าอยู่ตรงไหนบ้างท่านไปดูในมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านจะพบพุทธพจน์บทหนึ่งที่ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ได้แล้วซึ่งเอกคตาเจตสิก ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงตรงนั้นก็มีตัด ก็เอกคตาเจตสิกก็คือสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาคำเดียวกันครับผู้ได้แล้วซึ่งเอกคตาเจตสิกย่อมรู้เห็นตามความจริงหรือ ปัญญานั่นแหละครับ ย่อมได้ปัญญาคำเดียวกัน สั้นๆนะฮะผมจะทำคลิปสั้นๆพยายามจะสั้นให้ได้มากที่สุดกระชับให้ได้มากที่สุด สิ่งที่คุณสุจินต์พูด ผมจะนำมาเสนอ แล้วให้ท่านไปเปรียบเทียบเองแล้วผมจะชี้ ว่ามันอยู่ตรงไหน คุณเอาไปเปรียบเทียบเองฉะนั้นคนที่เข้าไปเกี่ยวพันกับคุณสุจินต์ทั้งหมด เป็นทีมงานเดียวกัน เป็นทีมทีมงานเดียวกัน เขาได้หนึ่งคนเขาถือว่าประสบความสำเร็จครับคนที่พลัดหลงเข้าไปหนึ่งคนเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จสองคนเขายิ่งประสบความสำเร็จ ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนี่นี่คือแผนสังฆราจารย์ในเมืองไทย โดยทีมงานคุณสุจินต์หรือไม่พิจารณาเองนะฮะ ด้วยความเคารพพี่น้องอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ผมพูด โปรดใช้วิจารณาโปรดใช้กรรมสูตรในการพิจารณาโปรดใช้จินตมยปัญญาโปรดใช้โยนิโสมนสิการในการพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญาสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาด้วยความเคารพดีครับ